ครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชม Facebook และ YouTube ที่เป็นแฟนเพจ แฟน Facebook ของช่างสอนนะครับ วันนี้มี คลิปวิดีโอนำเสนอพิเศษ วันนี้ จะเสนอ ในเรื่อง การลงกล่องเพื่อ รอบสูง และรอบ ไม่ตัด ครับ เป็นรถ X1R ครับ ของคุณเก่งบางบัวทอง ครับ ได้ อัพ R15 ไปแล้ว แต่ว่ารอบเครื่องมันตัดวิ่งไม่เร็วมาก120 กว่าๆก็จะตัด ครับลองท่อเปลี่ยนท่อสลับแล้วก็ไม่หายปรากฏว่ามันมีปัญหาที่ว่ากล่องมันตัดไวเกินไปครับไม่ปล่อยรอบ ปลายไม่ขึ้นไม่ดีครับ ตอนนี้ ช่างสอนก็มี เรื่องราวใหม่ๆ ที่จะ อวดท่านผู้ชมนะครับ คือวันนี้การทดลองของช่างสอนสำเร็จเรียบร้อย โดยการเพิ่มกล่องนะครับ กล่องเดิม X1R ครับ แล้วก็เพิ่มกล่องใหม่ เป็นกล่อง MIO เข้าไปอีกหนึ่งกล่องนะครับ อีกหนึ่งกล่อง รวมเป็น2กล่องแต่ ด้วยการเดินสายไฟใหม่ ไล่สาย นะครับใหม่ โดยที่ว่าไม่ต้องถอดกล่องเก่ากล่องเก่าก็เก็บเอาไว้เผื่อให้พัดลมได้ทำงาน และทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่าเกี่ยวกับระบบไฟเกี่ยวกับอะไรที่ว่าเป็นเวนเตอร์ทั้งหลายก็ยังใช้ได้ดีอยู่แต่กล่องใหม่ที่เสียบเข้าไปสามารถเปิดรอบได้สูง จนกระทั่งเปิดจนวาล์วแกรกเลยล่ะครับ เปิดเต็มที่เลยครับเฟสเลยครับเต็มที่ครับ ก็เลยได้นำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับ ฉะนั้นแล้ว ก็ไม่ทราบว่าเคยมีใครได้ทำหรือยังแต่อันนี้เป็นผลงานอันล่าสุดของช่างสอนวงศ์สว่าง ครับเดี๋ยวติดเครื่องให้ฟังเสียงนะครับ ขึ้นเร็วขึ้นสุด ครับ ดีมากเลยครับคันที่ท่อดังเลยครับ ครับ ธรรมดาขึ้นมาพอเร่งว่ามันจะอาร์ตแล้วก็ตัดไปเลยแต่นี่ขึ้นสุด ยังครับยังไม่สุด ยังนะครับ ครับเป็นหมื่นรอบเลยครับหมื่นกว่ารอบเลยกันอย่างนี้เสียงแบบนี้นะครับ ครับขึ้นไว รอบสูง แน่นอนเลยครับแต่เนี้ยวิ่งครับก็เป็นผลงานใหม่ของช่างสอนที่นำเสนอ ให้ท่านผู้ชมได้ชมต่อไปครับ แล้วก็โอกาสหน้า ถ้ามีอะไรดีๆก็จะนำเสนอไป อันนี้ก็คงได้รับความ สนุกพอสมควรถ้าดูแล้วก็ดีนะครับ Spark X1R ใช้ก็ได้หมดนะครับ กล่อง มีโอที่ลงนี้นะครับใช้ได้ครับ ของเก่าจะไม่ขึ้น ขึ้นเยอะขึ้นสุด นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คงจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ สำหรับรถ X1R ที่ลง2กล่อง นะครับกล่องเดิมก็ยังอยู่และกล่องใหม่ ใส่เพิ่มเข้าไป1กล่อง ด้วยเทคนิคการเดินสายไฟของช่างสอน ครับ ก็ สนใจก็สอบถามกันมาครับช่างสอนมือสว่าง ครับ ของเรามือยามาฮ่าอยู่แล้ว <laughs> ขอบคุณมากครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ